รดต้นไม้ครับยาย แฟนผมไปรดน้ำต้นไม้ อากาศ แบบขมุกขมัวหน่อยนะยายวันเนี้ย วันอาทิตย์ทำไมมันเงียบจังเลยเนี่ย
กับข้าว เสร็จกัน
ได้กับข้าวยังยาย ที่ร้านสยามนิเวศนะครับ ยายไปซื้อกับข้าวแล้วนู่น แวบชแวบชแวบยายมาแวะพักนิดแป๊บหนึ่ง ตรงแยกตรงแยก สยามนิเวศ อ้าว เราจะให้ดูกันก่อนว่า เก้าโมงสิบโมงแล้ว บรรยากาศเป็นจังได เป็นจังไหนเนาะเขาเงียบแต่นะพี่น้องข้างบน ให้มาดูบรรยากาศก่อน โอ้ยว่ามัน เขาให้ ฟันพันย่างไก่ด้วย ครับผม บ่ไปแค่ดอกฮ้อน เขาไปสัมภาษณ์ อ๋อ อ๋ออยากเห็น อยากเห็นบรรยากาศมั้ เอาเอาได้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  แต่งตัวดีๆนะสิลง YouTube เลยได้ป่ะเนี่ย
ไม่หรอก
<laughs> อ่า เป็นไดครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้
พอนลงหูยูทูบสวัสดีครับสวัสดีครับว่ะ
อ่าสวัสดีครับทุกคน ขายดีบ่เนี่ยขายดีบ่
ขายดีแล้วนะเห็นบ่ย่างเต็มเตะเลย
ขาย <laughs> ไปของแซ่บกันสิล่ะเฮาก็เฮ็ดหลายใครเพื่อลูกค้าหลาย
เนาะแม่นว่า
อืม
น่ะโอ้ยน่ะ
ของ ร้านป้าแวว มีเจ้าของแซ่บๆตัวนี้มีหยังแน่นอนมื้อนี้เนาะ
น่ะแล้วมันยังเหมือนบอกพวกก็กินเด้อตรงนี้
ปลาดุกย่าง อันนี้ทายทายหน้า ไอ้ทายหน้ากล้องเอา มีปลาดุกย่าง
ลงลงวันนั้นปลาดุก
มีหมกปลาดุกวะนั่น
ยำขนมปลาดุกจ้า
อ่าหมกปลาดุก หมกปลาดุกไก่ย่าง แล้วก็มีลาบยังแน่เนี่ย
ลาบตาตอ
มีลาบปลาตอง มีลาบบักหอย
ลาบกุ้งก็เบิดแล้วคน
มีลาบกุ้งหมดแล้วอาหารคอยแนวคอยแซ่บตัวเนี่ยลาบกุ้งนี่
ยำ
มีซุปเห็ดน้ำมันบ่
นี่จะเป็นอะไรยำมันยำ
เอากินข้าวกับเบิ้ลกันเนาะนี่เนาะพ่อค้าเนี่ยมันไม่ได้กินข้าว
ว่ามาแล้วเขา
ใช่ได้ดียากไปคนหมอ
อืม นั่นเห็นบ่
นี่ออกชื่อเลยแล้วคน
อืมคนไหนมาบอก
ออกซื้อ ออกซื้อนี่ละจะขายของดีก็ถึงออกซื้อช่องหมอนข้าง Channel นี่ละ
มาเด้อมาเด้อมาเด้อกินข้าว
อ้าวโอ้ดีนี่เห็นบ่
ยายาเสียอันนั้นได้หรอ
จะแซ่บเป็นจะแซ่บ หมกปลาดุกบ่เนี่ย
จ้า
นี่เมียก็สั่งไม่ซื้อหมกปลาดุกละเลยยังมัน
เนี่ยเนาะแนะนำมาทางหนูไง
ครับ โอ้ยยังว่ามัน คือจะเงียบถึงมื้อนี้ บ่แม่นบรรยากาศคนหลายๆได้มื้อนี้บรรยากาศเงียบมาก
มาแห้งนี่แหละมัน
อืม
ของแข็งมันก็เลยเหลือหลาย
ร้านป้าแวว ป้าแววส้มตำมันบ่ซื้อร้านเจ้า
แม่
อยู่สยามนิเวศหนึ่งตำบักหุ่งแซ่บแซ่บครับ หมกก็แซ่บกับข้าวก็แซ่บทุกอย่าง
แต่ที่หน้าอยู่
สวัสดีครับอันไล่สดนี่
เออ
จะซื้อซื้อ
ไหลสดเลย
ร้านนี้ก็แซ่บอยู่ได้มันบ่
ไล่สดไปเลยแซ่บ
เอออ่าแซ่บขาประจำบ่ครับเนี่ย
จำค่ะ
ขาประจำเลยเพิ่นว่าอ่าเห็นบ่
ตามที่เราห้างว่านั่นน่ะ
มาซื้อร้าน สายๆจักหน่อยจะได้กินอยู่ดอกมื้อนี้ปกติสิมานี่บ่เหลือบ่เหลือได้นี่สายๆแบบนี้
ร้อยล้านมาโอ้ย
หมดเกลี้ยงตับตะเช้าพุ่น
เอานี่ดีกว่าอุ่นจังหน่อยนะ
ไก่ย่างบ่เอามื้อนี้บ่พาสาวน้อยมานำบ่มื้อนี้
เจ้าหน่อยนอนอยู่ค่ะ
อ๋อสาวน้อย
นอนเลยพ่อสับ
เล่นโทรศัพท์อยู่เนาะอืมธรรมดาละวัน
มา เหมือนกันเลย
เอายังแรงเลยนะ
อาทิตย์
เดี๋ยวไก่น้ำค่ะเดี๋ยวอุ่นกันแป๊บนึงเอาคนเดียวสองห่อ
เหนียวไก่เหนียวไก่
เหนียวสองคน
เออ แต่ว่าก้อยกุ้งข่อยเบิดและละมื้อนี้ว่าสิมากินก้อยกุ้งสิได้ตะมกปลาดุกมันไปฝากเมีย
อืมอยากอยู่นะ
<laughs> ฮะ ยำนมเสร็จอีกที
ก้อยกุ้งวัดละจ้า
ก้อยกรุงก้อยกรุง
ครับประจำจะกินก้อยกุ้ง
นี่ละเอาอันมกปลาดุก มกหนึ่ง เดี๋ยวไปกิน ภรรยาสั่ง เมียสั่ง บ่ได้เด้อบ่มา ซื้อให้บ่ได้ตัว ฝนคือสิตก เอาเอาผู้ใดอยากกินก็มาเด้ออยู่สยามนิเวศหนึ่งเดี๋ยวเบิดก้อนนี่ของแซ่บ วันอาทิตย์ขายซุมือบ่ ป้าแววนี่ ป้าแววส้มตำ อาหารอีสานหมกฮวกก็มี มีบ่หมกฮวก
จะหน้าเด้อหมกหัวบ่มีได้จะ
อ๋อหมกฮวกบ่มีครับหมกฮวกบ่มี หมกฮวกบ่มี เดี๋ยวขันมาเดี๋ยวเพิ่นสิให้ให้ อืมมาโหลดมาโหลด
ว่าไข่มันแดงบ่มีปัญญากินหรอกจ้า
หมกฮวกกับไข่มดแดงเพิ่นบ่มาขาย
มีปัญญากิน
อ่าครับ
เจ็ดร้อย
โอเค อยู่สยามนิเวศดึงมาโลดครับครับครับสวัสดีครับฝากช่องหมอนข้าง Channel เนี่ยเด้อครับเด้อครับ พี่น้องสวัสดีครับ